กิจกรรมถวายเทียนจำนำพรรษา วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้า "ลาดหญ้าวิทยา" นำโดยท่านผู้อำนวยการบุษกร ห้าสกุล คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และตัวแทนนักเรียน เข้าร่วมขบวนแห่เทียนจำนำพรรษา กับหน่วยงานในชุมชนลาดหญ้า พร้อมทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลลาดหญ้า เทศบาลตำบลลาดหญ้า โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้า และโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายลาดหญ้า โดยมีกิจกรรมแห่เทียนจำนำพรรษารอบชุมชนลาดหญ้า และนำเทียนจำนำพรรษา พร้อมถวายผ้าอาบน้ำฝน แด่พระสงฆ์ ณ วัดทุ่งลาดหญ้า เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาวันเข้าพรรษา เป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ตลอดระยะเวลาฤดูฝน ที่มีกำหนดระยะเวลาสามเดือน ตามที่พระวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ค้างแรมที่อื่น คือตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนแปด จนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยเป็นวันคล้ายที่วันพระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา หรือเทศกันแรก มีชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี หลังทรงตรัสรู้ได้สองเดือน ผลของพระธรรมเทศนากันนี้ เป็นเหตุให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้เห็นดวงตาแห่งธรรม สำเร็จเป็นพระโสดาบัน จึงขอบรรพชาอุปสมบท เป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรกของพระพุทธศาสนา และทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สาม คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์